คนตอนนี้เมษากำลังเดินไปขึ้นรถเพราะว่าจะไปเฮลซิงกินะ แฟนไม่อยู่บ้านก็เลยต้องเดินไปขึ้นรถเอง แต่ว่าตอนกลับให้แฟนมารับ หนาวมากตอนนี้แบบหิมะมันเริ่มละลายแล้วเพราะว่า ฝนมันตก ดูดิ โคตรหนาวอ่ะ เพราะว่าลมไงมันอยู่ใกล้ทะเลแล้วลมมันแรงมาก ไม่รู้ว่าจะเดินไปถึงตอนไหนเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงมั้งน่าจะเดินไปถึงป้ายรถเมล์ ให้ดูบรรยากาศแบบว่า หนาวจริงๆทุกคนเนี่ย โอ้ย ตอนนี้ขึ้นรถบัสแล้วทุกคน โอ้มาก ตอนนี้เรามาซื้อน้ำแบบแก้วละใส่อ่ะ8 ยูโรนี่5 ยูโรนี่เกือบ9 ยูโรนะ
อันนี้ 5ยูโร 90
เดี๋ยวจะลองกินเพราะว่ามันเป็น โคโคนัทมันเป็นน้ำมะพร้าวแต่ว่ามีส่วนผสมอีก <laughs> ไม่นี่อะไร คือว่า
มะม่วงสุกแบบสุกงอมบ้านเราเลยอะเหมือนสุกแบบมีจุดๆดำๆอ่ะ
ได้แต่กินกล้วย กล้วย ไหนว่ามะพร้าวไอเราก็อยากกินน้ำมะพร้าวนะได้แต่กลิ่นกล้วย
ดี ดีนะสั่งถ้วยเล็ก
แต่ของพี่เนยเปรี้ยวมากอ่ะ
เออ
ทำใส่อะไรวะเลมอนบอกว่า
อันนี้ เลมอนให้
ที่เมืองไทยอร่อยสุดแล้วน้ำมะพร้าวคือได้กินน้ำมะพร้าว
ชานมไข่มุกไม่ได้ชานมไข่มุกได้เลย
อยากกินชานมไข่มุกที่นี่ไม่ใช่ที่ น่าจะที่ไต้หวันนะมีเยอะเราน่าจะย้ายประเทศนะ
หาผัวใหม่
โรงแรมนี้คือไม่มี reception นะ เราต้องแบบกดรหัส นี่เปิดได้แล้ว เข้าไปดูในห้องเลยจ้า เข้าไปเข้าไป เราจองโรงแรมใน booking.com นะ ราคาต่อคืน 83 ถ้าเป็นแบบ 2 เตียง คือนอน 2 คน มันไม่มีพนักงานบริการเลยนะทุกคน
บรรยากาศเงียบมากเลย
มันจะเป็นโรงแรมที่แบบใช้รหัสเข้ารหัสลงลิฟต์ขึ้นลิฟต์แล้วก็รหัสเข้าห้องทุกอย่าง ถ้าสมมติว่าเมานี่คือกดรหัสไม่ถูกก็ไม่ได้เข้าห้องนะทุกคน แต่ห้องคือโอเคมากๆ
เห็นวิวด้วยอ่ะโคตรดีอ่ะไปดูห้องน้ำ
เหมือนแค่เขามาเที่ยวแล้วก็มานอน
มาห้องน้ำ ห้องน้ำเขาแบบ
ถือว่าไม่แพงนะราคาห้อง
โอ้โหเดินนี่เมานี่ระวังนะเนี่ย
โอ้โหพื้นอย่างดีเลย
นี่ดูที่อาบน้ำดิ ไม่ได้อาบหรอกจ้ะเฮ้ย มันแปลกๆมันเป็นเหมือนพลาสติกอ่ะ
กลวงเหมือนกลวง
เออ เออดีว่ะดีดีดี
แต่ห้องน้ำนี้ไม่ลื่นหรอกพื้นนี้ไม่ลื่น
เออ
มีตู้เซฟด้วยค่ะ ไม่มีอะไรใส่
มี ไมโครเวฟ
อ้าวไมโครเวฟมองคือมองเป็นตู้เซฟว่ะ
เฮ้ยเย็นอยู่นะ ไปเราไป แต่งหน้าก่อน
ไปแต่งหน้าอาบน้ำแต่งหน้า
นี่อาบน้ำอาบทำไม
แค่นี้นะ
พี่นี่มันไม่เห็นพี่นี่เลยเนี่ย
มันก็เห็นอยู่แล้วนี่ไง
อ้าวมันไม่โฟกัส เมษาร่างทองค่ะ ทุกคนคือ ห้องมันแบบสะดวกสบายมากเลยนะ มันไม่มีคนแบบบริการเรา แต่ทุกอย่างอ่ะมันจะเข้ารหัสหมดเลย คือดีอ่ะ มันไม่ต้องเปลืองเงินจ้างคน แค่เปลืองเงินทำความสะอาดอ่ะ เนี่ยห้องแบบแต่ละห้องนะ มันมีลิฟต์ให้ด้วย พามาดูเฮลซิงกิตอนกลางคืน แบบ
ทำไมชัดจังวะ
สว่างไง
ไอในกล้อง
นั่นแหละ ดีไหมดีไหม ว้าวแบบ บ้านนอกเข้ากรุงนะครับตอนนี้ <laughs> มันเป็นแค่ใจ ไม่เจอ ก็เจอหัวใจ ฤดูร้อนไม่มีเธอ พี่เดี๋ยวไฟไหม้ผมเพื่อนหนูนะ จุดเพื่ออะไรว่าเหม็นอยู่นะ ตอนนี้เราอยู่งานปีใหม่หรือเปล่าวะ เมื่อไหร่มันจะหมดเนี่ย แล้วฉันก็จะกินก๋วยเตี๋ยวได้ยังไงเนี่ย
แต่โว้ยประทับใจสุดๆขอบคุณมากๆ เดินทางมาเป็นเกือบ2 อาทิตย์แล้วผมเชื่อว่า อยากบอกให้เธอได้รู้สักครั้ง